น้องปลาวาฬสุดน่ารักทำได้ง่ายๆไม่ยากเลย Mali TV
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นน้องปลาวาฬสุดน่ารักกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีแป้งโดนะครับ ถ้าใครไม่มีแป้งโดก็สามารถใช้เป็นดินเบาหรือว่าดินน้ำมันแทนก็ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือที่ตัดนะครับ ถ้าใครไม่มีที่ตัดก็สามารถใช้เป็นไม้บรรทัด หรือว่าไม้จิ้มฟัน หรืออะไรก็ได้ที่สามารถตัดได้นะครับ เอาล่ะไปเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะครับก็หยิบมาประมาณ1กำมือนะครับ จากนั้นนะครับก็ปั้นเป็นกลมๆนะครับ ปั้นเป็นกลมๆประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการบีบเขานะครับ บีบให้เป็นหยดน้ำนะครับผม บีบให้เป็นหยดน้ำนะครับ ค่อยๆบีบนะครับ เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เราก็พักน้องเขาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็หยิบแป้งโดหรือว่าดินเบาหรือดินน้ำมันนะครับ มาประมาณ1กำมือนะครับ ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ทำการนวดเขานะครับ นวดให้แบนๆเลยนะครับผม นวดประมาณนี้นะครับผม นวดให้มีความยาวเท่ากับลำตัวนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ หยิบลำตัวของน้องนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ประกบกับสีขาวนะครับ แบบนี้นะครับ ประกบแบบนี้เลย ฟ้าบ นี่มองเห็นไหม ประกบแบบนี้เลยนะครับ ฟึบ ประกบ ยันหางเลยนะครับ ประกบแล้วก็ทำการ แต่งเขาหน่อยนะครับผม เมื่อติดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สวยงามมากเลย ดูเป็นลำตัวของน้องเขาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำหางของน้องเขากันต่อนะครับผม ทำหางนะครับ ก็หยิบออกมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการปั้นเป็นกลมๆนะครับผม ปั้นเป็นกลมๆทั้งสองอันเลยนะครับ เมื่อปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ บีบเขานะครับ ค่อยๆบีบนะครับผม บีบแล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับ บีบแล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม เท่านี้เราก็จะได้หางของน้องเขาแล้วนะครับผม ทำสองอันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการติดกันเลยนะครับผม เมื่อติดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นหางที่สวยงามมากเลย จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำครีบของน้องเขากันต่อนะครับผม ทำครีบนะครับ ก็ทำเหมือนกับหางเลยนะครับผม ก็หยิบออกมา2อันนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆนะครับผม ทั้ง2อันเลย เมื่อปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ทำเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับผม นี่ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ได้มาอันนึงแล้ว เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็ได้ครีบของน้องเขาแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็นำไปติดกันเลย เมื่อติดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอ้ดูสิเพื่อนๆ เป็นครีบที่สวยงามมากเลย จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำตาของน้องเขากันต่อนะครับผม ทำตานะครับก็หยิบสีดำออกมานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆนะครับผม ปั้นเป็นกลมๆนะครับ ปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วเราก็จะได้ตาของน้องเขาแล้วนะครับผม แล้วก็นำไปติดกันเลย เรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็จะได้ตาของน้องเขาแล้วนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็จะได้น้องปลาวาฬสุดน่ารักมาแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ น่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้องปลาวาฬสุดน่ารักมาแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง Mali TV ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็มีสาระนะครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย